เลขผีเฮี้ยนวันนี้เราจำเป็นจะต้องมีผู้ชำนาญแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ผู้ชำนาญทางและเข้าใจรู้จากพื้นที่เป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
นะฮะสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับที่นี่มันเป็นทางเกวียนเดิม
ทางเกวียน
ใช่
มันเป็นยังไงครับทางเกวียน
คือสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีรถยนต์ยังไม่มีจักรยานตรงที่เราเห็นแนวเนี่ยคือแนวเดิมดั้งเดิมมาเป็นร้อยปีแล้วทางตรงนี้เส้นทางเดินทัพสมัยก่อนไปรบไปป้องกันชายแดนแถวแถบพม่าก็จะกลับมาเส้นทางเนี่ยมันก็จะมีคนที่ป่วยตายเขาก็จะมาตรงเนี้ยที่เป็นดอนที่เป็นป่าที่เหมาะที่สุดที่จะฝังศพ
อืม โอ
นี่ใช่ตรงบริเวณนี้เลย
้
ตรงนี้เรียกว่าป่าช้า
คนที่ ตรงนี้เป็นป่าช้า
แล้วข้างใน มีอะไรบ้าง
มีร่องรอยของการฝังยุคก่อนที่ยังไม่ได้มีการเผาเพราะเขารีบเดินทางเนี่ยเขาก็จะขุดฝังเลย
อ๋อ
ก็ปล่อยอยู่แถวแถว
แถวนี้แถวนี้
แล้วมาอีกยุคหนึ่งก็ชาวบ้านเริ่มมาทำกินอยู่แถวนี้เวลาเอาศพมาเขาก็จะมาเผาสมัยก่อนเรียกเชิงตะกอน
อืม
ฟืนมากองกอง
ค่ะ
แล้วก็เอาโลงศพวางข้างบน
ครับ
แล้วก็เผา
ยังมีร่องรอยอยู่ไหม
ยังมีครับยังมี
เรื่องราวที่นี่เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราเดินไปเล่าไปแล้วกันและวันนี้เราจะขอเลขด้วยกัน2จุดติดตามไปด้วยกันนะฮะงวดที่แล้วใครติดตามบ้างผมจับเลขปิงปองได้128มา28นะ
อืม
งวดนี้มาเชียร์กันต่อนะครับ
ถ้าเรามองด้านขวามือเนี่ยเราจะเห็นว่ามีร่องรอยของการเก็บศพวางสองเนี่ยจะเป็นอันนี้ยังอยู่นะครับ
สุสานนะ
นี่
อันนี้ศพยังอยู่บริเวณเนี้ยที่เป็นเนินๆอย่างเงี้ยฝังแบบกบดินเฉย
คือใต้ดินเนี้ยมีผู้เสียชีวิตอยู่แต่ในสมัยก่อนเขาก็จะเป็นการแค่เอาดินถมไป
ๆใช่ ใช่แล้วพอนานไปมีศพใหม่มาเขาอาจจะฝังซ้ำไปแนวเดิมก็ได้
ฮะ
เป็นการถมไปเรื่อยๆ
ใช่เฉพาะที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นร้อยอะ
เห็นว่ากันว่าที่เนี่ยเฮี้ยนมากเพราะว่าศพทหารในสมัยก่อนนะคะด้วยความที่ทหารจะออกรบจะต้องมีวิชาอาคมถูกไหม
อือฮึ ใช่ใช่
เออ
เพราะฉะนั้น
มันก็เลยยิ่งเพิ่มความเฮี้ยน
ใช่พวกนี้พอเสียชีวิตแล้วก็จะมีจิตอาฆาตมีจิตหวงแหนผืนแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขนลุกเลยอ่ะ
ครับอันนี้คือลักษณะของเชิงตะกอนเขาจะใส่ฟืนลงไปตรงกลางเนี่ย
ครับ
เอาศพมาวางไว้ข้างบน
อ๋อวางไว้ตรงสองข้างนี้
นะ นะเนี่ย พื้นนี่ยังมีถ่านยังอยู่ล่าสุดเลยศพสุดท้ายที่เผาก็คือคุณแม่ผม
อ๋อเหรอ
กี่ปีแล้วครับ
34-35 ปีเพราะว่าสร้างเมรุเสร็จก็เลิกอันนี้พอดีแม่ผมเสียชีวิตก่อนที่จะเสร็จนิดเดียว
อืม อ๋อ
ยังใช้ไม่ได้หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครมาเผาเลย
คือเขาบอกว่าถ้าในพื้นที่ป่าช้าเราก็จะสามารถขอโชคได้อีกหนึ่งแบบก็คือเราใส่น้ำในขันแล้ว
อืม
อือฮึ
ก็เส้นผีด้วยเหล้า
อืม อืม
นะครับแล้วก็จุดเทียนหยดทิ้งไว้แล้วค่อยกลับมาดูอย่าอยู่เพื่อดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจุดทิ้งไว้ผมขอเป็นอาจารย์ละกันช่วยนำเส้นผีให้ได้ไหมแล้วก็ขอโชคลาภให้กับแฟนลอตเตอรี่พลัสเราเตรียมของไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเส้นผีด้วย เหล้าและผีเฮี้ยนไม่เคยคิดจะลบหลู่สถานที่ใดๆเลย
ค่ะ
เรามาในสถานที่ทุกสถานที่เพื่อทำบุญนะครับแล้วก็แลกกับโชคลาภกลับไปเท่านั้นเองเดี๋ยวให้ประธานเป็นคนลินดีกว่า
ขอเป็นโชคลาภในงวดวันที่ 1 กันยายน
อาจารย์ขอให้แล้วนะครับ
เห็นว่าที่นี่มีต้นก้ามปูอาถรรพ์ที่บอกว่าคนมักจะเห็นวิญญาณอยู่ใต้ต้นก้ามปู
จะมีคนเห็นบ่อยเพราะ
ต้นนั้นอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ด้านโน้นนะฮะด้านโน้น
ใกล้ๆสุสานตรงนั้น
ใช่ใช่
แล้วก็เห็นว่ามีกุฏิร้างอยู่ด้วย
ครับ
ทำไมถึงร้างคะ
ก็ เคยมีพระอยู่เขาอยู่ไม่ได้มีสิ่งมารบกวนอะไรเงี้ยครับ
เจอ ตรงนี้คือกุฏิร้างที่อาจารย์บอก
ระวังหัวนะ
ใช่
มียันด้วย
ขออนุญาตคือไม่รู้เห็นเหมือนกันเหมือนผมนะก็เป็นตัวเลข
อ๋อ
สักอย่างเดี๋ยวเราจะไปที่จุดสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
จะไปขอเลขกันละ
ได้กลิ่นแปลกๆเนาะ
ใช่ กลิ่นมาเลยอะ
อืม ไม่รู้ว่า
ขออนุญาตก่อนแล้วกัน
เมื่อกี้กลิ่นยังไม่มาเลยพอเราบอกจะเอาอาหารมา
โอเคเดี๋ยว
กลิ่นมาเลย
มี
ถามให้คนดูได้ไหมอาจารย์วันนี้ขับรถมาทะเบียนอาจารย์อะไร
โอ้ย
7043
เอาเป็นว่าตรงนี้เราจับให้3เดี๋ยว2ตัวเราไปตีเป็นเลขในขันน้ำพร้อมแล้ว
ในขัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะวันนี้เราใช้น้ำแดงโฮเป้เหมือนเดิมนะคะ
มา เป็นน้ำแดงจากลอตเตอรี่พลัสนะครับน้องหมาแถวนี้ก็ เสียงดีตลอดทาง พร้อมแล้วนะครับ
ขอเขย่าก่อน
อ่ะจัดไป ครั้งที่แล้วพี่วีเป็นคนถือ
ใช่ขอเขย่ามาเดียวสิ
ผมเป็นคนจับป่ะ
ใช่
อ่ะงั้นเหมือนเดิมเลย เลขต่อไป เลขตัวที่3เดี๋ยวเราจะต้องรีบเร่งกลับไปที่
เชิงตะกอน
เชิงตะกอนนะครับที่เราจุดขันไว้อยู่นะฮะ ตอนนี้ฝนตกลงมาค่อนข้าง หนาเม็ดขึ้น โอ้โห
อ๋อเทียนตก
หมด
เอาล่ะผมว่าความสามารถส่วนบุคคลเห็นอย่างไรเป็นอย่างไรก็ตีความเอาเอง
ก็ผมเห็นเป็นเลขไทยนะ
เลขไทยเลขไทย
อ่า
เลขไทย ถ้าชอบก็เข้าไปได้เลยนะที่ lotteryplus.com หรือว่าที่แอปนก plus ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลือกซื้อได้เลยตามสบายนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าขอบคุณอาจารย์มากนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ลอตเตอรี่ plus ชุดใหญ่โอนไวจัดเต็ม